ต้องกินตอนเช้าตื่นมาต้องกินถ้าไม่กินก่อนออกกำลังกายกล้ามหาย จริงหรือเปล่าและก็หลังออกกำลังกายครับ ก็คือจะต้องกินทันทีห้ามเกินครึ่งชั่วโมงจริงหรือเปล่าครับอ่าวันนี้ผมจะมีมาเคลียร์คำถามก็คือความรู้นี่ผมก็คือผมก็ศึกษามาผมก็ได้มาจากความรู้เดิมๆมันทุกๆคนนั่นแหละครับ แต่เมื่อวิวัฒนาการเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไปวิทยาศาสตร์เปลี่ยนไปครับงานวิจัยใหม่ๆก็เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเมื่อเราไม่ศึกษาหาความรู้นะครับเราก็จะจมปักกับความรู้เดิมๆนะครับ แต่ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์ไปแล้วแต่ถ้าเมื่อเมื่อคุณก็คือสมมติว่าคุณไม่ยอมไม่ค่อยหาความรู้นะครับ คุณบอกว่าคุณไปเถียงกับคนที่ว่า คือคุณไปเถียงกับคนที่เขาออกเขาเขาหาความรู้ตลอดเวลา ก็คือคุณจะหน้าแตกแล้วนะผมบอกเลยคุณจะหน้าแตกนะตื่นเช้ามา กลัวกล้ามหายนอนไปก็คือหลายชั่วโมงร่างกายไม่ได้รับโปรตีนต้องซัดก่อนอ่า แล้วก็หลังก็ออกกำลังกายจะต้องกินเวทันทีอ่า ผมจะบอกให้ว่าเป็นธุรกิจนะครับมันเป็นธุรกิจนะครับ ธุรกิจขายอาหารเสริมครับแค่นั้นจบอ่าคุณเข้าใจนะครับคืองานวิจัยใหม่ๆวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าก็คือ ตื่นเช้ามานะครับ ไม่จำเป็นนะครับจะต้องก็คือกินโปรตีนทันทีเลย ก็ที่เขาเขายุให้เรากินทันทีเพื่อให้เราซื้อซื้ออาหารเสริมเขาซื้อโปรตีนซื้อเวย์ของเขาไงเข้าใจไหม <laughs> หลายคนเริ่มจะเก็ตแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมมีตัวบทหลักฐานนะครับผมมีหลักฐานนะครับเพราะผมฝึกตามไอดอลคนนี้นะครับ ก็หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ Chris Heria นะครับ Chris Heria นะครับ เขาก็คือเขาโตมาจาก เด็กเหมือนเหมือนคนธรรมดาพวกเราอ่ะก็คือโตมาจาก สถานที่ออกกำลังกายนะครับ ตามชายหาดนะครับบาร์ไมอามี่ซึ่งจะดังมากนะครับใน ในไมอามี่นะครับในสหรัฐดังมากนะครับเขาก็ โตมาจากนั่นแหละครับโตมาจากสาย calisthenics ครับ ที่บาร์ครับบาร์ไมอามี่ครับ เขาก็โตมาตามเจริญรุ่นพี่รุ่นพี่เขาก็จะพวกแฟรงค์เมดาโน่นะครับหลายคนน่าจะรู้จักนะครับ ตำนานสาย calisthenics ครับปัจจุบันแฟรงค์เมดาโน่น่าจะ น่าจะหกหกสิบหกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งก็เขาก็อยู่ในทีมของเขาเรียกว่าบาส บาสตานะครับ ก็เป็นของก็คือ ก็คือเป็น เป็นสมาชิกของบาสตานะครับก็สาย calisthenics ครับที่มีชื่อเสียงค่อนข้างชื่อเสียงระดับหนึ่งนะครับ ก็น่าจะต้นๆของโลกนะครับก็ เมื่อปีสองเขาก็คือได้ได้แชมป์ประมาณว่าได้แชมป์ ได้แชมป์ของทวีปอะไรแบบนั้นแหละเป็นตัวแทนของทวีปนะครับไปแข่งชิงแชมป์โลกนะครับ แล้วก็แข่งมาเรื่อยๆก็ผมจำได้นะครับว่าปี สองพันสิบสาม นะครับ Chris Heria นะครับ ก็ได้ที่สองของโลกนะครับจัดที่เยอรมันนะครับ ก็และปี สองพันสิบสี่ นะครับก็เขาก็วางมือนะครับ ก็มาเป็นยูทูบเบอร์ดังนะครับ ตอนนี้คนติดตามน่าจะโอ้ YouTube ส่วนตัวเขานะครับยูทูบเบอร์นะครับสี่ล้านกว่านะครับก็เกือบห้าล้านนะครับ แล้วก็เขามีสถาบันครับ ชื่อสถาบันว่า เท็น เอ็กซ์ ก็เหมือนกับพวกเราแหละผมผมมาทำกลุ่มออกกำลังกาย ผมทำอะไรทำแบบสมาชิกหาเพื่อนสมาชิกเขาตั้งชื่อกลุ่มมา หก แพ็คในครั้งแรกชีวิตนะครับ ก็สถาบันของเขาก็มีคนติดตามอยู่ที่ ก็เจ็ดล้านเจ็ดนะครับเขายูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ก็คือ ทุกวันนี้นะครับเขาก็ มาสร้างก็คือก็เป็นทีมงานองค์กรของตัวเองนะครับ ก็คือจะออกไปแนวทางสอนพื้นฐานออกกำลังกายที่บ้านนะครับ จะจะออกไปแนวทางแบบว่าเป็นนักกีฬาสายออกกำลังกายที่บ้านมากกว่า สาย calisthenics ครับก็ก็อาจจะมีก็คือสาย calisthenics มาก็คือผมยกตัวอย่างนะเขาจะเป็นยูทูบเบอร์ก็คือเขาเขามาเอาดีด้านเป็นเป็นต้นแบบไอดอลคนที่ว่าอยากมีหุ่นนะครับ หุ่นออกกำลังกายที่บ้านแบบนักกีฬาเนี้ยหุ่น lean ๆนะครับ นี่นี่แค่คือต้นแบบของผมนะครับ ก็ต้นแบบออกกำลังกายผมก็ผมเอามาจาก Chris Heria นะครับ ถ้าคนติดตามผมมาตั้งนานนะครับ คุณจะรู้เขาจะรู้ว่าครับ ถ้าคนเขาติดตาม Chris Heria แล้วก็ ติดตามผมเขาจะรู้ว่าพื้นฐาน basic ออกกำลังกายนะครับ คือเกือบแทบทุกอย่างผมเอามาจาก Chris Heria หมดนะครับ การแล้วผมก็เอามา train ให้น้องๆนะคุณจะเห็นไหมครับการฝึก HIIT ในรูปแบบต่างๆ การฝึก HIIT Six Pack ฝึกท้องในรูปแบบ circuit ฝึกอะไรแบบนี้ก็คือจะค่อนข้างที่จะหนักและโหดแล้วฝึกพื้นฐานกันค่อนข้างที่จะโหดแล้วฝึกขากันโหดมาก ผมบอกเลย ซึ่งคนมันจะไปติดกับดักนะครับ ว่าฝึกตาม Chris Heria จะเป็นสาย calisthenics ไม่ใช่นะครับ พื้นฐานออกกำลังกายเหมือนกันทั้งโลกนะครับ ผมจะบอกให้ว่าโรนัลโดรามอสก็ฝึกพื้นฐานเดียวกับ Chris Heria นะครับ การสร้างความแข็งแรงนะครับของกล้ามของไอ้ upper body lower body ขา core body แกนกลาง เนี่ยครับ พวกนี้ก็คือ basic พื้นฐานเดียวกัน แต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจว่าก็คือ แล้วกีฬาแต่ละประเภทครับ มี detail การฝึกที่แตกต่างกัน เช่นฟุตบอลฝึก agility ความคล่องแคล่ว ฝึกวิ่ง sprint ฝึกแรงระเบิดพวกนี้นะ แต่กีฬา calisthenics เขาจะฝึกเขาเขาจะฝึกก็คือ ไอ้พวกพวกฟรีสไตล์ครับห่วงหมุนอะไรแบบนั้นเลยครับหมุนฟรีสไตล์เหมือนยิมนาสติกอ่ะอ่าเขาจะฝึกประมาณนั้น คนไปติดกับดักกันเยอะมากครับ ซึ่งผมจะบอกว่าก็คือพื้นฐานเหมือนกันหมด พื้นฐานออกกำลังกายเหมือนกันหมดทั่วโลกใบนี้ครับ เพียงแต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือว่าคนที่ฝึกในยิมอ่ะเขามีอุปกรณ์ก็คือมีเครื่องออกกำลังกายเพียบพร้อม ดังนั้นฝึกออกกำลังกายที่บ้านนะครับ คุณจะต้องพลิกแพลงท่าเป็นผมถึงเอา Chris Heria นะครับ เป็นต้นแบบไอดอลในการฝึกที่บ้านนะครับ ผมว่าหลายคนไม่เคลียร์นะครับ คิดว่าฝึกตาม Chris Heria จะไปเป็นสาย calisthenics ไม่ใช่นะครับเขาปูพื้นฐานนี่คือพื้นฐาน basic ครับ ผมเลยก็เอา Chris Heria เป็นไอดอลต้นแบบการออกกำลังกายที่บ้านนะครับ ก็ในประเทศไทยนะ ก็ผมให้ดูนะครับ มีอยู่คนเดียวนะครับ ก็น้องต้นครับ ที แอล แอล เค ตัวเล็กเล่นกล้ามนี่คือพื้นฐานเหมือน Chris Heria เลยครับ พื้นฐาน basic นะ ผมไม่อยากให้คุณไปดูท่าพวกสาย calisthenics นะที่น้องต้นเขาฝึกอะ่ะ พวก L-sit hold พวกไอ้ muscle up อะไรไม่เกี่ยวนะ เราเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น เราเอาพื้นฐานการสร้างกล้ามนะครับ พื้นฐาน push pull leg การฝึกอกฝึกหลังฝึกขาการดันครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคนที่มีพื้นฐาน weight training มาก่อนครับ ก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าพอเขามาเรียนรู้ว่าฝึกที่บ้าน มันจะต้องเป็นพลิกแพลงท่าลักษณะนี้ครับเขาจะได้เปรียบนะครับ ก็เนี่ยครับคนที่ว่ามีพื้นฐานฝึก weight ได้เปรียบแน่นอนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าโอ้ยใครหลายคนก็คือติดกับดักมากๆครับ ฝึกตามสาย calisthenics จะต้องก็คือเป็นสาย calisthenics ไม่ใช่นะครับปูพื้นฐานมาก่อน คือน้องต้นนะผมจะอธิบายนะครับเขาก็คือฝึกตาม Chris Heria นะครับ พื้นฐานอะไร basic เขาก็คือเขาเขาก็คือฝึกตามสาย calisthenics อ่ะเออเป้าหมายเขาก็คือเป็นนักกีฬา calisthenics แต่สำหรับผมนะผมฝึกพื้นฐาน ถ้าฝึกตาม Chris Heria พื้นฐานออกกำลังกายครับ การสร้างกล้ามเนื้อตาม Chris Heria แต่ว่าผมไม่ได้เป็นสาย calisthenics ผมก็เอาแค่พื้นฐานจาก Chris Heria ต้นแบบมาฝึกนะครับ ผมว่าอยากให้หลายคนเคลียร์ตรงนี้นะครับ คือจริงๆผมถ้าใจผมชอบไปสาย calisthenics ผมก็ไปได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ไปนะครับ ผมเอาดีด้านฟุตบอลมากกว่า เพราะว่าผมโตมากับฟุตบอล แล้วก็ผมไม่ชอบ calisthenics ครับ ก็อาจจะมีบางท่าที่ผมทำได้ เช่น L-sit hold อะไรแบบเนี้ย ถ้าไออะไรวะ ท่าของสาย calisthenics เป็นบางท่าที่ผมทำได้นะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ให้คุณคิดง่ายๆนะครับ คุณออกกำลังกายที่บ้าน คุณไม่ได้เข้ายิม คุณไม่มีเวลาไปยิม คุณไม่มีเวลาเสีย ไม่มีเงินเสียค่ายิมอะไรบาบาต้องเดินทางต้องใช้เวลาอีกนะครับ แล้วคุณจะเอาใครเป็นไอดอลต้นแบบออกกำลังกายที่บ้าน ผมถามหน่อย ถ้าคุณไม่ศึกษาพื้นฐานออกกำลังกายที่บ้านนะครับ จบ แล้วทีนี้คุณไปเอา ผมถามหน่อยคุณไปเอาคนที่ออกกำลังกายในยิมมาเป็นต้นแบบ มันไม่ get มันไม่เคลียร์ไงการพลิกแพลงท่ามันไม่ได้นะครับ คุณจะต้องเอาพื้นฐานก็คือคนที่ฝึกที่บ้านเช่นแฟรงค์เมดาโนหนึ่งคน Chris Heria ก็มีอีกอีกหลายหลายคนนะครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์ดังๆที่สอนออกกำลังกายที่บ้านนะครับ มีเยอะมากๆนะครับก็ไม่อยากให้คนก็คือไปติดกับดักคำคันพับนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็คือผมจะเอา Chris Heria เป็นต้นแบบนะครับ คุณจะเห็นไม่รูปธรรมเลยครับว่า มื้อเช้าสำคัญจริงหรือเปล่าฝึกออกกำลังกายเสร็จจะต้องกินเวย์โปรตีน กินอาหารหลัง สามสิบ นาทีเลยหรือเปล่าครับกลัวกล้ามจะหาย เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์ครับ เดี๋ยวคุณเห็นคลิปต่อไป คุณจะเริ่ม get ทันทีเลยว่า เราแม่งยังรู้ความรู้โบราณอยู่ครับ